โอเคครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา เอ่อ โปรโมทเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟนี้มีชื่อว่า MC MTS นะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ Minecraft MTS นะครับ เริ่มมาแล้วเขาก็ให้เราสมัคร password นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ หลังจากเราสมัคร password เข้ามาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีเออสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านาฬิกา ซึ่งดูไม่ได้ <laughs> ครับเอาแล้วมันมีแค่ spawn นะเนี่ย แล้วจะไป warp จะไปสร้างบ้านที่ไหน ก็นี่ครับ เอานาฬิกาขึ้นมาครับ คลิกขวาครับ หรือพิมพ์ครับ MTH นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟให้เลือกต่างๆมากมายเลย MTS Survival นะครับ แนวสร้างบ้าน ล่าบอสขุดแร่นะครับ Guild War PVP ก็ได้ และแนว Skyblock สร้างเกาะเลี้ยงสัตว์เอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็อีกต่างๆมากมายนะครับ ผมจะเออลอง test ให้ทุกคนดูกันนะครับ นี่คือเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำนะครับ คือ อาร์ พี จี กับ บี บี กันนะผมเล่น บี บี กันนะครับ มาเริ่มมาครับ เราก็จะมีเงิน สามสิบ ดอลลาร์ครับ เราเออสามารถเลือกได้หลายอย่างเลย เออเช่นหน่วยบาซูก้าเล่นไปแล้วต้องรอ รออีกสองนาทีครับถึงเล่นได้ครับ ไอ้พวกนี้ห้านาทีนะครับ ผมจะเล่นเป็น slow motion นะครับ เอาชิบหายแม่ง อ่าไม่เป็นไรครับ เราเล่นเป็นนี่ก็ได้ครับแลมโบ้นะจ๊ะ ซึ่งวิธีการยิงก็คลิกขวาแฮะใครมาตายอยู่ตรงนี้วะ ทางลงครับ มีคลิกขวาแล้วถ้าเกิดมันติดบักไม่ลงครับ เราสามารถลงมาทางนี้ได้ โอเคใช่ปะล่ะเทพใช่ปะล่ะ แล้วก็ตุ๋ยเลย ตุ๋ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียงเกมดังไป อื้อไก่ลับไปอ่ะ อันนี้พอเฮียอ่ะเรามาเล่นเป็นอะไรดีอ่ะปีศาจดีกว่าโอเค เราจะหายตัวไปตุยตูดเขาครับ จะไม่มีใครรู้ครับว่าเรา อยู่อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็รู้ครับ เพียงเรามาตีอย่างนี้ ไอ้เชี่ย นี่เป็นอะไรดีวะ ซาตานก็แล้วกันนะจ๊ะเฮ้ยชิบหาย ตายสมึง เชี่ย กระดาษที่นะครับสามารถเล่นได้นะครับเพียงคุณมีเงินแค่สามสิบดอลลาร์นะครับ ผมเล่นซึ่งอันนี้ผมเล่นไปแล้วถ้าเกิด คุณเล่นไปแล้วแล้ว เออมันกดคลิกแล้วมันก็จะติดบั๊กงี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีเงิน เราก็ไปเก็บของเขาเล่นเอานะครับ นะครับของของผมยังอยู่เลย ก่อนก็ ability นี่คือที่ซ่อนแอปประจำแมป โอ้ยชิบหาย เราว่าเราคงซ่อนไม่พ้นละ เพราะธนูแม่งเต็มตัวเราเลย กินก็ด้วยแอปเปิลเตรียมบุก โหดแล้วครับคราวนี้ บุกเลย แล้วเราก็ตุย เฮ้ น้องไม่รถเกาะครับ นี่ครับเล่นหุ่นเหล็ก ผมแนะนำเลยให้เล่นหุ่นเหล็กก่อน เป็นอันดับแรกถ้าคนเข้ามา หลังจากนั้นให้คุณ อย่าไปบวกจับสู้ใครเด็ดขาดเพราะหุ่นเหล็ก ถึงคุณ ถึงคุณจะเล่นหุ่นเหล็กแต่ การโจมตีมันเบาเหี้ย ให้คุณคอย หลอยเขาเอานะครับหรือพูด หรือพูดอีกภาษาหนึ่งคือไปตุยตูด ไม่ใช่ หลังจากนั้นให้เราคอยเก็บไอเทมอย่างนี้นะครับ โอเค นะเอ้ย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 ยิงไหมวะ นี่ครับเหล็กมันจะถึกนะเราเก็บไอเทมได้แล้วเราก็ยิง โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ เห็นป่ะ เออเราก็ลงไปเก็บ redstone ซึ่งเป็นกระสุนมา แล้วปืนอยู่ไหนอ๋อปืนอยู่นั่นโอเคนะ เชี่ยยิงจากไหนวะ ให้เราเอาเนี่ยสูตร สูตรที่ผมเล่น ยิงแล้วก็เอาปืนนี้ต่อ ชิปหายแล้วไง เดี๋ยวสี่สิบห้านัด ทำไงดีครับ นี่ครับข้อดีของการเล่นหุ่นเหล็กก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าคุณเล่นอาชีพอื่นนะครับ นอกจากนักดาบเทพแล้วคุณไม่ไปเก็บลูกปืนหรอกคุณไม่ได้กินหรอก เฮ้ย นี่กูมาโปรโมทเซิร์ฟแต่กูมา เล่นวะเนี่ย เดี๋ยวกูได้แอปเปิลก่อนอึ๊บ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ เราเสาเทพแล้ว ผมนี่เจ๋งมากเลยนะเนี่ย เพิ่งเล่นเป็นวันที่สองเองเนี่ย ถ้าอยากเจอก็มาสู้กับผมได้นะครับใน เซิร์ฟเวอร์บีกัน เราก็มาไล่ตุ๋ยคนกันดีกว่า เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เย็ดลูกซองครับ มันยิงลูกแล้วอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชิบหายครับตกน้ำ นี่ครับข้อดีของหุ่นเหล็ก ลูกซองรู้สึกว่าจะใช้ลูกเลสโตนนะ เออใช่ด้วย เอ้า อะไรวะ นี่ครับวิธีการเดินด้วยความรวดเร็ว สูตรนะครับในการเล่นลูกซอง เอาไว้ หนีโดยเฉพาะครับลูกซอง ชิบหายแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้นี้เราเจอนักดาบเทพนี่ไงครับนักดาบเทพมันใส่หน้ากากน็อตอย่างนี้ หนีก่อนหนีก่อน ให้ติดอะไรวะ โลเนตสิบนาที อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย รู้สึกเอ้ยหายแล้วครับโซโลเนต นี่ด้วย อีกแล้ว บินหนีไป อ้า ไม่ไหวครับนักดาบเทพแม่งเทพเกิน แล้วแพ้สนามดีกว่า เราอมตะครับไม่มีวันตายครับสนาม นี่นี่นี่โยนยาเล่นโชว์เลย นี่อ้าว กำลังคุยเลยไม่มีวันตาย ผมแนะนำครับเริ่มมาให้คุณเล่นเป็นคอมมานโด ไม่งั้นก็หน่วยจู่โจมนี่กูมาโปรโมทเซิร์ฟเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ละนี่มันเล่นอยู่เซิร์ฟเดียวละอ่าไป เซิร์ฟอื่นกันบ้างครับผมจะไปให้ดูแค่สามเซิร์ฟนะครับ ให้สี่เซิร์ฟสิ นี่ครับเซิร์ฟเกมหมดนะครับให้เรามาซื้อที่ดินครับ แล้วเราก็จะสามารถเสกของ สร้างบ้านได้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ แค่ซื้อที่เท่านั้นครับ เอ้ย ไม่ได้ยินอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่ มันไม่เห็นเราอะ แคปรอไฟ เซิร์ฟอื่นกันต่อเลยดีกว่า ต่อไปก็เซิร์ฟเฮดเกม มันก็เซิร์ฟมินิเกมปกติธรรมดา แต่ไม่รู้ว่ามินิเกมแม่งไปเล่นตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เย้เป็ดแม่งคาบนี้ด้วย แม่งก็ได้หมวกธรรมดานี่ครับ ไอชิบหาย นี่ผมยังไม่รู้เลยแม่งเข้าเล่นมินิเกมตรงไหนวะเฮ้ย แจกไม้ฟรีเก็บสิ เก็บสิมึง อันนี้เอาให้หมดครับ เอาให้หมดเลย นี่เอาสั่งสูตรต่อ โอ้โห